สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับนี้ก็จะมาสอนวิธีทำความสะอาด sensor อย่างง่ายๆนะครับ อ่าตัวนี้ อาร์ ห้าสิบ นะ เราไปถ่ายบอลถ่ายอะไรเนี่ยมันก็เจอปัญหานะครับที่ บอล outdoor บอลอะไรเนี่ยสนามมันก็เป็นสนามหญ้ามันมีฝุ่นมีอะไรนะเวลาเราเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนเนี่ย ฝุ่นมันก็เข้านะครับนะเซนมาที่ตัว sensor เวลาที่เราถ่ายรูปถ้าเราใช้เลนส์ F กว้างๆไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับเวลาเราหลี F แคบๆเนี่ย เราจะเห็นชัดนะครับวิธีทำความสะอาดนะผมก็ใช้ตัวเทปของ สาม เอ็ม นะครับเป็นตัวนี้นะเป็นตัวเรียกเขาเรียก Magic Tape นะครับอ่า ก็ตัวนี้ซื้อได้ตามห้างทั่วไปร้านเครื่องเขียนใหญ่ๆนะครับจะมีอยู่มันมีความกว้างหน้ากว้างไม่เท่ากันนะครับแล้วก็แล้วแต่เรานะ อ่าเวลา เวลาใช้นะแต่ผมใหญ่จะเลือกตัวที่หน้ากว้างๆหน่อย อ่า เวลาใช้นะก็ดึงออกมาให้ใหญ่กว่ายาวกว่า sensor นิดนึงนะครับ อ่า อันนี้แบบเอามาใช้สำหรับ full frame ได้นะครับแต่ตัวนี้ก็พอ อ่าพอ sensor มันเล็กกว่า อ่า เสร็จแล้วเราก็ แปะลงไปที่ตัว sensor เลยนะครับ อ่านี่มันกว้างกว่านิดนึงนะเพราะว่าผมจะเผื่อไปใช้กับตัว full frame ได้ อ่า ก็แปะไปครับเหมือนทำความสะอาดปกตินะครับอ่า อ่า แปะปกติครับเพราะว่าถ้ามีฝุ่นเนี่ยมันก็จะติดติดตัวนี้ออกมา แค่นี้นะครับแล้วก็ดึงออก จำไว้นะครับต้องเป็นของตัว Magic Tape เท่านั้นนะแค่นี้นะครับเรียบร้อยละ เนี่ยถ้าใครแบบเอ้ยอยากจะได้ก็แปะไปอีกรอบสองรอบก็ได้นะครับตัดมาเพิ่มใหม่แล้วก็แปะไปได้นะแล้วก็มา แต่ว่าฝุ่นเนี่ยมันก็เกิดได้ตลอดนะครับแล้วก็ทำ ผมก็ทำมาบ่อยนะมีกล้องสิบกว่าตัวก็ทำยกเว้นอ่าตัว ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยจะลำบากหนึ่งจะต้องสั่งยกกระจกนะครับก็ใช้ตัวนี้ทำความสะอาดเหมือนกัน จำไว้นะต้องเป็น Magic Tape เท่านั้นนะ ทำเสร็จแล้วก็เรียบร้อยนะครับใส่ ไป แล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ อ่าก็ลองไปทำดูนะครับราคาไม่แพงด้วย ไอ้ม้วนนี้มันเป็นหน้ามันกว้างก็เลยเก้าสิบ ประมาณเก้าสิบกว่าบาทแต่ถ้าเป็นในพวกหน้าที่มันความกว้างตัวนี้เล็กกว่านะก็จะถูกกว่านะครับตามราคา ก็ไปหาซื้อใช้กันได้นะไม่ยากนะครับแล้วก็ทำกันได้คือม้วนเนี่ยทำได้นานนะครับอ่านี่ผมเพิ่งซื้อใหม่ของเก่ามันหายนะครับ เวลามันดีพกติดไปด้วยแล้วมันหายไปไหนไม่รู้อ่าแค่นี้เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าใครไม่กล้าก็ไม่ทำตามก็ได้นะแต่ถ้าใครใช้กล้องบ่อยแล้วมันทำไม่ยากนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์ไปลงไปร้านไปซื้อชุดล้างนะครับแค่นี้ง่ายๆ โอ้มีกล้องสิบกว่าตัวมาผมก็ทำอย่างนี้ตลอดนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับผมสวัสดีครับ